ดีครับพี่น้อง หากินเล่นสไตล์แจ็คกี้ ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับพี่น้องมะม่วงสองหน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง
<laughs> No, no, no.
ตอนต่อมานะครับ ปอกเปลือกนะครับ ถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ โอ้กระดองไม่ได้เรื่องเลยนะครับ พี่น้อง มีดไม่ได้เรื่องคมกว่าเยอะเลย ล้างข้างนอกเสร็จแล้ว อย่าลืมล้างข้างในนะครับ พี่น้อง
ใครเป็นน้องมึง
What the fuck? ขาวๆเลยพี่น้อง
ใครเป็นน้องมึง
มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้อง แหมแผ่นบางเหมือนกระดองเลย กูก็งงกับตัวเองเหมือนกันน่ะมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลยหาเรื่องติดคุกติดตารางเนี่ยกูเนี่ยก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะ ผมมีแต่รสดีเพียวๆเลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม
พิมพ์ล่างได้เลยสัตว์